ครูเคทตามหาเสื้อเชิ้ตสีฟ้ามานานมากๆ เพราะว่าเคยทำขึ้นมาแล้วเป็นสีฟ้าที่ไม่ตอบโจทย์ผู้หญิงไทย ที่มีสีผิวค่อนข้างไปทางเหลือง หรือเป็นสีผิวผสมน้ำผึ้ง จนมาเจอเนื้อผ้าตัวนี้ ซึ่งเป็นเนื้อผ้าที่ครูเคทสั่งนำเข้ามาจากต่างประเทศ ที่มีเนื้อผ้าที่พิเศษมากๆ เป็น stripe shirt หรือเป็นเสื้อเชิ้ตลายทาง ฟ้าขาว สิ่งที่ทำให้ครูเคทหลงรักเสื้อเชิ้ตตัวนี้คือ เป็นเนื้อผ้าที่มีส่วนผสมของ Tencel ซึ่งเป็นเส้นใยที่ทำมาจากต้นยูคาลิปตัส สามารถระบายอากาศได้ดีมากๆ ถ้าใครยังจินตนาการไม่ออกลองนึกถึงเนื้อผ้าที่มาทำเครื่องนอน นุ่มสบายและทำให้คุณรู้สึกเย็นผิว ส่วนกางเกงคลาสสิกสีขาว เปลี่ยนผ้ามาหลากหลายชนิด จนมาเจอเนื้อผ้าตัวนี้ ซึ่งเป็นเนื้อผ้า cotton ผสมผ้าเรยอนทำให้มีความนุ่มสบาย เวลาที่คุณใส่ขึ้นมาเนี่ยยังดูมีความหรูหราสำหรับครูเคทแล้ว ความสบายจะต้องมาคู่กับความสง่างาม การขึ้น pattern และการเลือกเนื้อผ้าเนี่ยแหละ ที่เป็นรากฐานที่สำคัญที่ครูเคทปล่อยผ่านไม่ได้เลย รอติดตามเร็วๆนี้ แล้วคุณจะรู้เลยว่า คุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆ ขอให้ผู้หญิงทุกคนมีความสุขกับการแต่งตัวค่ะ